เนื่องในโอกาสสมโภชพระสุพรรณบัตร สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้สดับฟังพระสุรเสียงธรรมบรรยาย ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นั้น
ความคิดเป็นสิ่งที่ควรต้องควบคุมอย่างยิ่ง เพราะความคิดนั้นปกติตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลส คือโลภะความโลภ โทสะความโกรธ โมหะความหลง ถ้าไม่ควบคุมให้ดี ก็จะเป็นการคิดไปตามอำนาจของความโลภความโกรธความหลง และถ้าความคิดจะเป็นเพียงเรื่องของความคิดหรือเรื่องของใจเท่านั้น ก็จะไม่น่ากังวลห่วงใยมากมายนัก แต่ปกติความคิดจะไม่เป็นเพียงเรื่องของใจเท่านั้น จะเป็นการแสดงออก เป็นการกระทำคำพูดด้วยเสมอไป เช่นคิดด้วยอำนาจความโลภก็จะไม่เพียงแต่คิด แต่จะต้องแสดงออกทางวาจา เช่นขอเขาบ้าง แสดงออกทางกาย เช่นพยายามนำมาเป็นของตนจนได้บ้าง คิดด้วยอำนาจความโกรธ ก็จะไม่เพียงแต่คิด แต่จะต้องแสดงออกทางวาจา เช่นว่าเขาบ้าง แสดงออกทางกาย เช่นทำร้ายเขาบ้าง คิดด้วยอำนาจความหลง ก็จะไม่เพียงแต่คิด แต่จะต้องแสดงออกทางวาจา เช่นพูดจาเลอะเลือน ไม่ถูกเหตุไม่ถูกผล แสดงออกทางกาย เช่นทำผิดผิดพลาดพลาดไปตามความไม่รู้เหตุไม่รู้ผล ความคิดจึงสำคัญยิ่งนัก ควรต้องควบคุมให้เป็นความคิดที่ดี ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจกิเลสดังกล่าว ความคิดที่ดีก็เช่นเดียวกับความคิดที่ตกอยู่ใต้อำนาจกิเลส คือไม่เป็นเพียงเรื่องของใจ จะเป็นการแสดงออก เป็นการกระทำคำพูดเสมอไป เช่นคิดด้วยความเมตตา ก็จะไม่เพียงแต่คิด แต่จะแสดงออกทางวาจา เช่นปลอบโยนเขาบ้าง แสดงออกทางกาย เช่นให้วัตถุสิ่งของเงินทองเขาบ้าง ดังนี้เป็นต้น ความคิดทั้งดีทั้งไม่ดีจึงมีอิทธิพล มีความสำคัญ ควรที่ผู้มีปัญญารักตัวทั้งหลาย จะสนใจให้ความดูแลความคิดของตน ให้เป็นไปในทางที่ดีที่ชอบ อย่างไรก็ตาม จำเป็นต้องเห็นความสำคัญของเหตุผลคือปัญญา ถ้าเหตุผลหรือปัญญาอยู่ในระดับใดก็จะสามารถควบคุมความคิดได้ในระดับนั้น เหตุผลอ่อนปัญญาน้อยการควบคุมความคิดก็จะเป็นไปอย่างไม่รอบคอบ จะปล่อยให้ความคิดเลื่อนลอยไปตามอำนาจกิเลส ผลก็คือจะคิดพูดทำที่ไม่เป็นผลดีอย่างแท้จริงทั้งแก่ตนเอง และแก่ส่วนรวม พุทธศาสนิกชนผู้มีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดา แม้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนให้ดี ไม่เพียงให้เป็นตัวอักษรอยู่ในกระดาษ หรือไม่เพียงเป็นเสียงในเทป แต่ให้อยู่ในจิตใจให้เป็นคุณสมบัติประจำใจ ย่อมจะเป็นผู้มีเหตุผลมีปัญญา อย่างน้อยก็เพียงพอจะเห็นความสำคัญของความคิด ไม่ปล่อยปละละเลยต่อการจะคิดในเรื่องทั้งหลาย อันความคิดนั้นเป็นเหตุทั้งความสุขและความทุกข์ของมนุษย์เรา คิดให้ทุกข์ก็จะทุกข์คิดให้สุขก็จะสุข คิดเพื่อความเจริญก็จะเจริญคิดเพื่อความเสื่อมก็จะเสื่อม ที่ท่านให้สวดมนต์ก็ตามให้ภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆ หรือบทภาวนาใดอื่นก็ตาม ก็เพื่อให้เป็นการควบคุมความคิดวิธีหนึ่ง ไม่ให้วุ่นวายฟุ้งซ่านอันจะเป็นเหตุให้ใจฟูขึ้นหรือแฟบลง ใจที่ฟูขึ้นก็ตาม แฟบลงก็ตาม ไม่เป็นการดีทั้งสองประการ โดยเฉพาะ แม้เป็นการฟูขึ้นในทางที่ไม่ชอบ เช่นเพ้อฝันจะได้นั่นจะเป็นนี่ที่มุ่งมา่ปรารถนา ก็จะเป็นเหตุให้พูดให้ทำเพื่อความสมดังความเพ้อฝันนั้น ซึ่งในขอบเขตหนึ่งจะเป็นการพูดได้ทำได้ทั้งที่ผิด ที่ไม่ดีไม่ชอบ ผู้มาบริหารจิตทั้งหลายควรมั่นใจว่าความคิดเป็นความสำคัญ ควรต้องไม่เผลอสติให้มากนัก จนไม่ดูให้รู้ตามความจริง ว่าตนกำลังคิดอะไรอยู่เป็นความคิดที่ชอบหรือไม่ชอบอย่างไร ผู้มาบริหารจิตควรพยายามทำสติ ใช้เหตุผลคือปัญญาพิจารณาให้เห็นความคิดของตนไว้ให้เสมอ ให้หลงลืม ละเลยน้อยที่สุด ว่าตนกำลังคิดอะไรอยู่ และพร้อมกันนั้น ต้องเข้มแข็งใช้สติใช้ปัญญา จัดการกับความคิดของตนให้ถูกต้อง คิดไม่ถูกไม่ชอบก็ให้พยายามควบคุมให้เรียบร้อย เปลี่ยนไปสู่ความคิดที่ถูกที่ชอบให้จงได้แม้จะเพียงทำได้ในชั่วระยะสั้น แล้วจะเผลอสติไปอีกก็ยังดีกว่าไม่ได้พยายามเสียเลย ขอเพียงเชื่อว่าความคิดนี้ควบคุมได้ ปล่อยเลื่อนลอยผิดไปแล้วก็ดึงกลับมาได้อีกนำมาไว้ในควบคุมได้แล